พูดยังไงให้ขายของดีได้ กับ วัยอายุน้อย การขายของเนี่ยเป็นหัวใจของพ่อค้าแม่ขายค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่า คนที่ขายของเก่งๆ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรนะ ก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะว่า เขามีเทคนิคการขายที่สุดยอดค่ะ นักขายมือทองในสมัยเนี่ย ต้องขายคอนเทนต์ค่ะ การขายของทางออนไลน์เนี่ยคือการวางแผนโพสต์การขายคอนเทนต์ในแต่ละวัน คนที่ทำออนไลน์หรือพ่อค้าแม่ขายทางออนไลน์ ต้องมีวินัย เวลาจะโพสต์ต้องโพสต์ให้ตรงเวลาเพื่อเข้าถึงลูกค้าที่รออยู่ยุคนี้ ต้องเล่นกับความรู้สึกของลูกค้าค่ะ นักขายมือทอง ต้องรู้ว่าคุณน่ะจะขายสินค้าอะไรก่อนและต้องรู้จักสินค้าของคุณให้ดีว่าสินค้าของคุณน่ะ ใช้แก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าค่ะ บอกวิธีการใช้งานของลูกค้าแล้วก็บอกด้วยว่าลูกค้าน่ะจะได้รับประโยชน์อะไรจากสินค้าของคุณนะคะเพื่อให้ลูกค้าน่ะเห็นความคุ้มค่า และสิ่งสำคัญก็คือเพิ่มการรีวิวสินค้าเพื่อให้ลูกค้าน่ะ เห็นสิ่งที่ดีๆในสินค้าของคุณแล้วก็ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็ใจสั่นที่อยากจะได้สินค้าคุณค่ะเมื่อนั้น เขาจะ ตัดสินใจซื้อสินค้าคุณทันทีเลยค่ะ พูดอย่างมือโปรในวัยอายุน้อยนะ จะทำให้คุณขายสินค้าดีแล้วก็ยอดขายก็จะตามมาเองค่ะ สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวันแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ